ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Cozy Living in Animal and Hobbies กับสารพันเมนูที่จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพให้กับสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของคุณนะครับ ผมเชฟโป้ง และเมนูที่เตรียมมาให้เจ้าตูบในวันนี้นะครับ มีทบอลเนื้อกับผัก ส่วนผสมตามนี้เลยครับผม อย่างแรกนะฮะผักก่อนเลยครับ ผักสามสีของเรานะฮะอ่าหลักๆเท่าที่เห็นเนี่ยนะฮะผมไม่ได้หั่นเองนะครับ อันนี้ซื้อในแผนก frozen เลยนะครับเขาจะแพ็คเอาไว้แช่แข็งอยู่นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า เครื่องปรุงที่น่าจะมีติดไว้ใน freezer ที่บ้านของคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราจะเอามาทำในเมนูนี้ด้วยนะครับ เนื้อบดนะครับ จะเลือกเนื้อ lean เนื้อติดมันอะไรแล้วแต่เลย แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ เอาเนื้อติดมันบ้างก็ได้เพราะมันหอมกว่านะครับ เจ้าตูบจะได้แบบเออรู้สึกว่าอยากจะเจี๊ยะหน่อยอ่านะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะฮะคือมูสลี่นะครับ เป็นอาหารเช้าที่เราหลายๆคนก็คุ้นเคยกันดีนะครับ ดีต่อสุขภาพนะครับ มีวิตามินแร่ธาตุต่างๆเยอะทีเดียว และสุดท้ายนี่นะฮะ tuna flake นะครับ หรือว่าปลาโอแห้งนะครับ เพิ่มกลิ่นปลาเข้าไปนะฮะเพิ่มแคลเซียมนะครับบำรุงกระดูกและฟันให้เจ้าตูบหน่อย นะครับ เริ่มกันเลยมา แน่นอนว่าอย่างชื่อนะฮะที่บอกไปว่านี่คือเมนูมีทบอลแต่ว่าเราจะเสริมความเอ่อเขาเรียกว่าคุณค่าทางอาหารแล้วก็ความน่าสนใจให้เมนูนี้ด้วยผักอ่าผักที่เราจะเขาเรียกว่าปั้นรวมลงไปกับมีทบอลนี่แหละนะฮะอ่าผมใช้หมดเลยฮะ เนื้อลงไปเลยนะนี่เราจะทำเป็นก้อนโตเลยคุณผู้ชมนะฮะก้อนนี้น้ำหนักก็ประมาณร่วมร้อยกรัมอยู่เหมือนกัน นะฮะ อันนี้ทำให้เนื้อมันซุยหน่อยอ่าผมขออนุญาตใช้มือนะฮะเพราะว่าถนัดใช้มือมากกว่าลงไปเลยครับ ฟึบฟับลงไปอ่า เราปั้นเลยจ้ะ ในความที่จานนี้นะฮะเป็นเมนูเจ้าตูบนะผมจะพยายามไม่ใส่พวก แป้งหรือว่าอะไรเจือปนลงไปเยอะนะก็เป็นเนื้อกับผักกันล้วนๆนี่แหละฮะปั้นอัดเข้าไป นะครับโดยสัดส่วนแล้วเนี่ยนะฮะอัตราส่วนของเนื้อต้องเป็น สามส่วนผักแค่ไม่เกินหนึ่งส่วนพอไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับและวิธีการในการจับผักยัดเข้าไปข้างในนะฮะผมจะใช้อย่างนี้อ่ะให้ดูก่อนตอนนี้มันอยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้วกดมันเข้าไป กดเข้าไปแล้วค่อยๆปิดอ่าแล้วก็ดันผักเข้าไปดันเข้าไป จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสมากหรอกคุณผู้ชมแต่ว่า โดยนิสัยของ เจ้าตูบนะนะจากประสบการณ์ของผม มันจะเลือกกินเฉพาะส่วนที่มันชอบก่อนดังนั้นเราต้องซ่อนผักไว้ข้างในฮะ อันนี้ผมไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะฮะเพราะว่าเราเอาเนื้อกลิ่นเนื้อล้วนๆเลยนะให้เป็นกลิ่นของเนื้อสัตว์ เรียกว่า อย่าสปอยหมาฮะ <laughs> อ่ะเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผม จะลงน้ำมันนิดนึงฮะให้มันเคลือบกระทะกระทะผม warm มาไว้แล้วนะฮะ ผมแอบ warm ไว้ผมไม่บอกคุณผู้ชมหรอก วิธีสังเกตว่ากระทะร้อนแล้วอย่างที่ผมพูดในหลายๆครั้งนะครับก็คือ เราลงน้ำมันลงไปนะครับแล้วลองกลั้วดู กลั้วดูอ่าถ้ามันไหลเป็นน้ำอย่างเงี้ยร้อนแล้ว แต่ถ้ามันยังไม่ร้อนมันจะเป็นยังไงมันจะหนืดหนืดมาก อ่าทีเนี้ยมันเคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอา มีทบอลของเราครับ มีทบอลกับผักลงไปเลย อ่า ให้น้ำมันมัน คลุกคลิกอย่างเงี้ยครับไม่ต้องไปเยอะเพราะเราต้องการให้ เนื้อมันนาบกระทะแล้วมีกลิ่นหอมออกมาถ้าเราใส่น้ำมันเยอะเกินไปมันจะเป็นการทอดนะไม่ใช่การจี่ความหอมมันจะหายไปในเนื้อมันนะฮะดังนั้นผมจะเอาแค่คลุกคลิกพอ อืม แล้วผมบอกเลยนะครับว่าผมจะทำสุกเฉพาะด้านนอกนะด้านในยังมีความดิบอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับแบบโอ้โหดิบแดงเดือดพล่านซะทีเดียวนะครับให้เขาแบบมียังมีกลิ่นอายความคาวอยู่บ้างนะ อ่าปึ๊บนี่ประมาณนี้สีสวยไหมอ่าเราจะเอาให้ให้เขาเป็นแบบมีทบอลก้อนโตอย่างเงี้ยนะเตรียมเอาไว้เลย ระหว่างย่างคุณผู้ชม ผมเตรียมภาชนะรอเลย คุณค่าที่ตูบคู่ควร <laughs> เอาชามแบบนี้เลยนะครับ อืม ย่างไปเรื่อยๆอย่างนี้ฮะให้กลิ่นมันหอมโชยขึ้นมาสีสวยมากครับตอนนี้ผมจะจัดจานรอแล้วฮะ ผมจะลงมุสลี่ปูลงมาเลยฮะ คือเจตนาจริงๆก็คือไม่ให้ มีทบอลมันกลิ้งหนีด้วยแหละคุณผู้ชมอ่าลงไปเลยอย่างนี้นะฮะ มีทบอลเราจริงๆนี่ผมแอบปิดไฟไปแล้วนะฮะสีสวยมาก ลงจานเลย ฝึกก็ให้ ลูกนี้นี่มีคนจองแล้วนะฮะทีมงานเขาจองจะเอาไปฝากที่บ้าน <laughs> ไม่รู้ฝากตูบหรือจะกินเองก็ไม่รู้นะอันนี้ว่าไม่ได้อ่า จะโรย ปลาแห้ง top ไว้ข้างบนฮะ นอกจากเพิ่มลูกเล่นให้มีลีลานิดนึงนะฮะเราก็ยังเพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปด้วยแอบโรยผักนิดนึงให้มีสีหน่อยนะ ฟับประมาณนี้ยัง ผมมี burner ผมจะเล่น burner ผมนิดนึง ให้มัน มีกลิ่น ไม่ไหม้หอมๆหน่อยอ่าประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม มีทบอลเนื้อกับผักง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วหอมมากจะว่าไปจริงๆจานนี้นี่ถ้าปรุงรสให้ถูกปากหน่อยนี่เป็น เมนูเก๋ๆทำทานไม่ต้องถึงไอ้ตูบครับถึงคนนี่แหละนะฮะทานเองที่บ้านก็ได้นะครับง่ายแค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วกลับมาพบกับสารพันเมนูที่จะเสริมสร้างสุขภาพให้กับสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของคุณได้ใน Cozy Living in Animal and Hobbies กับผมเชฟโป้งนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ